สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง MAMEMA นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่กับเรื่อง Spy Family เป็นตอนที่ ห้า กันแล้วนะคะ นี่ก็คือแบบเป็นครั้งแรกที่เราลง Spy Family ช้าไปหนึ่งวันนะทุกคน อุ้ยเละกว่าชาวบ้านชาวช่องอ่ะ คือแบบไม่มีใครดูแน่เลย <laughs> คือเราติดธุระจริงๆนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยทำให้เราแบบ ลง late เป็นหนึ่งวันทุกอย่าง late ไปหนึ่งวัน วันไหนที่เราไม่ได้ลงมันมีอยู่สองอย่างนะคะ ติดธุระจริงๆกับขี้เกียจ แต่ว่าถ้าเป็น Spy Family เราไม่เคยช้าไงทุกคน เออ คือมันติดธุระจริงๆนะคะ ทุกคนรู้ไหมว่ามันเป็นหนึ่งวันแห่งการหลบ spoil ที่ทรมานมาก เราแทบจะเล่นเฟซไม่ได้เลยทุกคน <laughs> แล้วเข้าไปเราเจอรูปอีกแล้วนะ เราก็ต้องแบบ เราเห็นแบบไม่ถึงหนึ่งวิเราหันหน้าหนีแล้วเราก็แบบจำไม่ได้ เออทำเป็นจำอะไรไม่ได้ <laughs> คือต้องเรียกว่าทุกคนไม่ถึงหนึ่งวิอ่ะสายตาเรายังไม่ทันได้พินิจพิจารณาว่ามันคืออะไรแบบละเอียดทุกคนเข้าใจปะเราเห็นแบบนึงว่ามันเป็น Spy Family เราไม่มองเลย เออเราอย่าไปมองนานทุกคนเราเห็นปุ๊บเราออกเลยสายตามันรับได้ทันทุกคน เออ ภาพมันยังแบบยังไม่เข้าถึงสมองอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ทัน เออ ทุกคนเอาไปใช้แบบเราได้นะ <laughs> แบบเลื่อนๆเดี๋ยวเจอ หันหนีให้ทันทุกคนห้ามถึงหนึ่งวิถ้าถ้าทุกคนเห็นแล้วทุกคนไปแบบ เอ้ยแบบอย่าให้มันเข้าสมองอะคือคนเราอะมันจะมีการแบบว่ามองปุ๊บมันต้องใช้เวลาในการเข้าวิ่งไปถึงสมองทุกคนเข้าใจปะแล้วเราเป็นคนที่ช้า เราเป็นคนสมองช้าทุกคน เราไม่สามารถแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วอะไรขนาดนั้น มันเลยมันเลยคือข้อดีของเรานะคะ <laughs> ในการหลบ spoil บางครั้งเราเห็นแบบแบบว่าเหมือนเหมือนคอมเมนต์นี้จะพูด spoil แล้วก็ไม่มองทุกคนมันยังไม่ทันถึงสมองไงมันเราก็เลยเราก็เลยจำไม่ได้เป็นไงล่ะ ทำได้ปะล่ะ <laughs> ไม่ต้องอะไม่ต้องอะดีแล้วทุกคนอย่าสมองช้าเหมือนเราเลย นั่นแหละค่ะคือเล่นเฟซไม่ได้เลย เลื่อนเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอนะจ๊ะเดี๋ยวเจอแม่ยอเดี๋ยวเจอน้องอาเนียคือเห็นแบบแบบอะแต่ก็ไม่มันก็ไม่เชิง spoil หรอกแต่เราก็ไม่อยากรับรู้นะคะเออหลบ spoil เก่งที่หนึ่งอะบอกเลย เฮ้ยนี่แหละเราก็ต้องมาหลบ spoil ค่ะจะรีบมาดู ไหนดูซิคุณแม่ยอเมาแล้วเป็นยังไงเนาะ มันจะมีอย่างอื่นอีกไหมเออนี่อยากรู้นี่แหละ เพราะว่าไตเติ้ลเนี่ยเอ่อ อี พี ที่แล้วเราก็เห็นแล้วเนาะว่ามัน อี พี นี้มันจะมีอะไรบ้างแต่เราอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรมากกว่านั้นอีกไหมนะคะ เพราะฉะนั้นไปดูกันเลย
本日ですね。
อุ๊ย
何がって。イーデン校の合格発表です。
อ๋อ
本日一蓋〇〇より掲示されているはずです。
緊張するもんだな。
โอ้นี่ไปไปไปประกาศผลสอบปะ เอา ทำไมมีแต่ลางร้ายวะ
たまたまです。
<laughs> ตั้งแต่รูปกรอบรูปหล่นละ
ロイドさん。
เดี๋ยวนะ
え、やだな、さん、黒猫なんてただの迷信ですから。
ใช่ ถูกที่สุด
そうですよね。
ん？どうした？
อะไรอีก
あにゃ、
เหยียบ
こぶんだ。
<laughs> ดูหน้าน้องดิ
合格発表。あ、エージェント黄昏がやってるやつか。
局長、このオペレーションストリックスに東西平和の趨勢がかかっているのですから、
อืมขึ้นอยู่กับโปรเจกต์นี้เลยว่ะ
もっと真剣に臨んでください。
君は黄昏とは面識がなかったな。
ええ。
เขาขึ้นชื่อใช่ไหม
奴はウエスタリス一のスパイと謳われる男だ。
เป็นคนที่ อื ม
だからそう心配するな。
ใช
じきに桜咲くって一報が届くさ。
่
何ですそれ。
東洋の暗号さ。合格ってこと。
อืม
ない。
เฮ้ย เอาจริงดิ มันต้องผ่านดิ ไม่มีได้ไงครับผม ถึงกับหมกหลุด บทสรุปของผลสอบ
落ちた。
อุ้ยซิดกันโม
落ちた。か、帰ろうか。
お、お茶入れますね。ごめんなさい。
อื
アーニャがうんこ踏んだから。
ม ไม่เกี่ยวหนู
ヘンダーソンです。
มาแล้ว
これは？
一番上を見てください。
สำรองเหรอ
それは補欠合格者のリスト。
อ๋อ
補欠合格？
そうだ。総合的な採点により、アーニャ・ホージャーは補欠順位いちいと相なった。
อืม ทำไมไม่ให้ติดตัวจริงไปเลยวะ
中に一人でも辞退する者が
อ๋อ
即時繰り上げ合格。
ですが、あんなことをしたのは。
地球上で最も人間を殺している生物が分かったね。
え？
มนุษย์ ยุง
そう、君はあの時
ถือว่าเป็นการช่วย
からスワン先生を救ったのだ。これは大きな加点となった。
อย่างนี้ก็ได้เหรอ เออ
胸を張れ王者、貴様らは我が校にふさわしい。
一人でも欠員が出たら。
รู้แล้วทำยังไงให้มีคนสละสิทธิ์อ่ะ
そうだ。
แม่ยอใจเย็น
一人も出なかったら。
ตกใจนึกไม่เออฆ่าซะเลย
茨姫、なぜこんなところに。
書記官、お命いただいても差し
อุ้ยน่ากลัว
やめろ、助けてくれ。俺にはろくさいになる息子が来月晴れて名門イーデンに入学する。俺が死んだら学校に行けなくなってしまうんだ。
นั่นแหละค่ะ จุดประสงค์ เออ
アーニャさんの繰り上げ合格のために。
ต้องฆ่าเลยเหรอ แม่ยอ
いいえ、いけません。罪なき人を手にかけることはなりませんよ、夜。
夜さん。
いえ、なんでもないです。ごめんなさい、イケニエールさん。
หืม
が、なんだ。
毎年必ず数名は辞退する者がいる。
อ้าว
そのつもりできちんと備えておけ。
โอ้โหก็คือได้ชัวร์
ありがとうございます、先生。
わしは入学の頃には教職から外されているかもしれんがの。
ๆเนี่ยมันอย่างเงี้ย
あの豚息子を殴り倒してしまってな。
ฮ่า
あの愚かな男とこの先生。任務にとってどちらが利用価値が高いかわからんが、奴が邪魔になれば社会的に殺す方法はいくらでもある。
อืม
何かお力になれることがあれば。
気休めでも嬉しいよ、エレガントボーイ。まあ、家で合格の連絡を待っていろ。
เสียดายจัง
うわいや合格、いやいや合格、
เพลงอะไร
いや合格。
何をやってるんだあいつは。
อืม เหมือนพิธีกรรมอะไรสักอย่างเลยอะ
お祈りのダンスを踊っておられるそうです。
あ、そうですか。はい、どうぞ。
โอ้โหโคตรไว
はい。
อืม
失礼します。
เดี๋ยวนะแม่ยอนี่ชุดชุดเดิมกับตอนย้ายเข้ามาปะเช็ดเบ้าหลังด้วย
合格だ。
ไปเตรียมมาตอนไหนกันก่อน
よく頑張ったな、アーニャ。
やった
よかったですね、よかったですね。嬉しいです。
ヨルさんも本当にありがとう。
おーい、合格したって。
ไวมาก
お祝いだ、お祝い。
ไวไปเออไวไป
なめんなよ。
สุดยอด
あ、どうも奥さん、はじめまして。ロイドの友人、フランキーです。
どうも。
Thank you Des
ほら、宴じゃ宴。酒もあるし、デリバリーも届いたぞ。
นี่สินะ ทำให้แม่ยอเราเมา
いやー、俺が東亜にお城住んでやったおかげだね。
โอ้โห
バカ。
เออ
えー、誰か。
เสียงอ่ะ
飲んでるのか、ひだく野郎。よかったね、アーニャちゃん。今ならパパがご褒美に何でも買ってくれるってよ。
こら、勝手に約束するな。
แม่ยอไปแล้วลิ้นไม่หยุดลิ้นไม่โอ้กระดก
なんだ、まあ可能なことなら応じるぞ。
ใครก็ได้ห้ามคุณยอก่อนเลย
おはよう、ボンドマン君。今回の任務は悪の組織によって幽閉されてしまったハニー姫の救出及びその城の解放。
มาแล้ว
待っていろ、ハニー姫。城へと潜入する王国一のスパイ、
สไป
襲い来る敵を打ち倒し、ついには姫の元へとたどり着く。
อือหือ
助けに来たよ、ハニー姫。
เออจุดที่เจ้าหญิงบรรจบกับ
を取り戻し、二人は愛
บรรจบกับสปายเฉย
アーニャこれやりたい。
やり
อ๋อก็เลยต้องหาธีมเจ้าหญิงเงี้ยนะ
お城で助けられごっこ。
อ๋อ
無理、却下。
อ้าว
ひどい。
อืม
お兄、帰ってくれ。
เดี๋ยวอีก
学校行かないから。
勝手に代弁するな。
เออพักนรกขึ้นเลยนะ
あの城って有根城だよな。最近アニメのテーマパーク
ก็ว่าทำไมเสียงอันเนี้ยแปลก
って聞いたけど、これか。
ๆฮะ
本編同様の仕掛けがあるって話題でさ、貸し切りもできるんだと。ロイドさんよ、あの辺りなら政府の息もかかってないから、ちょっとくらいはしゃいでも問題ないぜ。
อื ม
せっかく合格したのにな。ご祝儀の一つでもなきゃやってらんねえよな。
สุดฤทธิ์อะพ่อค้านี่สุดฤทธิ์
よし来た、全は急げだ。城の予約は俺に任せろ。移動の手配は頼んだからな。
โอ้น้องน่ารักจังเลยอะ
しかも俺に準備しろと。
当たり前だろ。
<laughs>
娘のためじゃないか。
น่ารักจังเลย อืม
黄昏からです。コードジーオー〇〇ご。
やったわね。
อืม
桜咲く。
黄昏から再び通信。
要件は？
どうします？奴はウエスタリス一のスパイと謳われる男だ。
すぐに手配して。
了解。
ฮะ
ライネック地区ファルコンへ黄昏重要案件。こちらファルコン、黄昏重要案件了解。
いちはちさんまるライネック地区ナイン川下流にて。
คืออะไรอ่ะ
対応が早いな。
この城はだな、こんなのもできるんだぜ。
เดี๋ยวแม่โยยังไม่แม่โยยังไม่หยุดกระดกอีกเหรอคะ
いいじゃん。さすがじゃん。
เดี๋ยวนะอย่าบอกนะ
これでよし。
ว่าเขาเตรียมให้นะ
アーニャかっこいい。
かっこいいかっこいい。
น่ารักจังเลย
ロイドさん、この
え？
ไปด้วย
先どうされたんですか？すごいですね。
ああ、
แล้วถือขวดเหล้ามาด้วย
ように貸してもらったんですよ。ははは。
いつも主人がお世話になってます。
อืม
全員シートベルトしたな。
ขับเองเหรอ
あ。
สุดยอด โอ้โหเพื่อลูกนี่ต้องลงทุนขนาดนี้เลยเหรอคะ ว้าคูว้าคู โอ้โหไม่รวยมันทำไม่ได้นะคะ
おい、見えてきたぞ。
面白かっこいい。
こら、おとなしくしてろ。着陸するから
โอ้โห อย่างกับฮอกวอตส์
ちゃんと座っとけ。
อืมจอดตรงน้ำ
お前まではしゃぐな。
よかったですね。
แม่โยเมามากว้าว อ้าว
どうした？
なんか違う。
違うって何が？
ไม่ได้
敵と家来がいないお城なんて。
ต้องสวมบทบาทด้วย
アーニャしょんぼり。学校行けなくなりそう。
อืม อ้างเรื่องเรียนอ่ะเราอะ
学校行けなくなっちゃうよな。
เอะอะอ้างเรื่องเรียน
若子なんとかしないとだよな。
黄昏から連絡。人員補充の要請。手配可能な範囲だ。
ワイズの力が問われるわね。
อือหือ
スタニアにいる全諜報員に通達。ニューストン城で行われる緊急作戦に参加せよ。これは
เดี๋ยวนะ
オペレーションストリクスの最重要案件である。ミッションランクエスエスオーバー。繰り返す。これはオペレーションストリクスの最重要案件である。ミッションランクエスエスオーバー。
ไอ้เชี่ย เกินเบอร์มาก พร้อมใจกันมา
あれが本物の黄昏さんか。
ชิดแค่
後でサインもらおう。
組織もやればできるじゃん。じゃ、話つけといてくれ。説明は俺に任せろ。
โอ้โห องค์กรก็คือจัดให้ด้วยความเชื่อใจล้วนๆนะ
今日は娘のためにお集まりくださりありがとうございます。
モールス信号だ。そのまま。
โอ้โห
皆さんにはこれから姫を助けに来るスパイの敵役を演じていただきたいのです。
อื ม
全くもって理解が及ばないが。黄昏さんのことだ。作戦上の意図があるに違いない。
娘のためにどうか一つよろしくお願いします。
อืมบอกไอ้นี่
では改めて配役を発表します。まずは本日の主役、アーニャ姫。
アーニャを助けるスパイの人、
คุณพ่อ ร้อยแม่
親玉、
ร้อยจะแม่
もじゃもじゃ伯爵。母は、うんと、誰でもいい。
อะไรก็ได้
そしてもじゃもじゃ伯爵の有能なる手下役の皆さん、皆さんにはぜひロイドマンの行く手を阻む素晴らしい困難を演出していただきたい。
え、いや。
ミッションランクエスエスオーバー。いかなる犠牲も厭わず任務を達成せよ。黄昏さん相手なら本望だ。
いよいよ来たかこの時が。
เช
ロイドマンを阻止するための作戦や判断は各自に任せる。本作戦の成功は諸君らの働きにかかってると言っても過言ではない。
ีย โอ้ย
なんか
เฮ้ยเออทุกคนจัดเต็มมาดีอย่างเงี้ย
アーニャ姫のためにロイドマンを苦しめてやるもじゃ。
うん。
準備完了次第。
เอาแล้วเอาแล้ว
じゃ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 、アーニャ姫はいただいた。取り返したくば私は。
เดี๋ยวนะมันเครื่องอะไรอ่ะเอามาจากไหน
始まってんの。
อุ้ย เอ๊ะแล้วเพจเราไม่ต้องไปใส่หน้ากากเหรอ
ロイドマン、これからお前は姫を取り返すために様々な困難に立ち向かうことになるだろう。まずはこの庭で姫考案のクイズを出題するからよーく聞け。答えられなければそれをつけてもらう。
これは。
そう、ボンドマンなりきりセット。
<laughs>
ワクワク。
では問題です。アーニャ姫はボンドマンのどこが好きでしょう？
อืมตอบไม่ได้แน่เลย
音の出ないピストル持ってるところ。
おいおい、父親のくせにこんなこともわかんない。
น้องย่างชอบปืนพกไร้เสียงมาก
アーニャちゃんの好きな食べ物は何でしょ
คุยกันปากเดือละโค
おお、
เอ้ยนี่ถูก
う？ち、
พี่นัส
簡単すぎたか。最後の問題だ。これに答えられなければ着替えてもらうぞ、ロイドマン。
答えられなければな。
ん問題です。アーニャちゃんが今欲しいものは何でしょ
今欲しいものだと？
う？ご、よん、ないと言ってない。
<laughs>
落ち着け。
โดนแน่
アーニャが欲しいもの、欲しいもの。
ボンドマンのスパイグッズ。
アーニャ姫、正解は？
アーニャは今喉乾いたからお水欲しい。
น้องก็คือเอาตอนนี้จริงๆ
残念だったな、ロイドマン。約束は守ってもらおう。
<laughs> ใครจะไปรู้ สงสาร
完璧なロイドマン見たいな。
เฮ้ยน่ารักกันว่าก เสียงน้องอะ อย่าดูจังเลยนะ โอ้ยใส่แค่หน้ากากเองเดี๋ยวเป็นเขินไม่ได้
待て。
โอ้โหเวลาเหมาะเจาะมาก เอาเลยเว้ยโชว์ฝีมือ หล่อใช่ไหม โอ้ยคนอื่นก็พร้อม เจ็ดเกณฑ์เรียกมาเพื่อเล่นกับเด็กอะ
アーニャ姫を助けなければ
เออ
ここまで来るがいい。
ไอคนนั้นก็สมบทบาทเหลือเกินนะรู้สึก เท่มาก มีเหลือบเรียกสติเรียกสติ น่ารักกับคนเมื่อกี้ อ๋อ สุดยอด เป็นองค์กรที่แบบสุดยอดมาก สุดยอด ปลาบปลื้มมาก
これからもじゃ。
หนีหนีหนี สิ
めんどくさ。
ช่วยด้วยค่ะ คุณแม่เมามาก อุ๊ย เอาดัก
拉致があかん。
ชิเก้ ทำงานกันแบบมืออาชีพอะ เท่มากเลยทุกคน มันจะดีกว่านี้นะไม่ใช่ปืนของเล่น
停車頑張れ、負けるな。ロイド、当て当て。
เออ อุ๊ย อืมโดนมั้ง
やったなこの野郎、簡単に追いつけると思うなよ。にゃー。
สมบทบาทเหลือเกินนะคนนั้นอะ อยากจะแกล้งพระเอกเรา โอ้โห วิ โอ้โห นี่แหละนี่แหละ ด่านสุดท้ายคุณแม่ยอเราแน่เลย โดนแน่เลยอันเนี้ย
いやいやいや、よく来たなロイドマン。姫は渡さん。
เขิน
全諜報員の前でこんな恥ずかしい小芝居をしろというのか。
เขินคนอื่น เขิน
しかし、任務のため。ひ、姫を返してもらおう。黄昏さんの名前。
バカめ、おとなしく返すのじゃもう。
เฮ้ย
ああ行け、最強の魔女。
เดี๋ยวนะแล้วเขารู้
あの男を安らぎにするもじゃ。
魔女いるの
เขารู้ได้ไงว่าแม่ยอจะเล่นด้วยอ่ะ
世界観が全くわからん。
โคตรอุ้ยอุ้ยเลือดออก
嘘。
เดี๋ยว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 
許しません。
ตายแล้วงานยอกงานงอกแล้ว โอ้โห
なぜ魔女なのに物理攻撃。
โอ้โห โอ้โห
強い。
ตายตายตาย
やられる。
เดี๋ยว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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอบคุณที่ลื่น
ヨルさん、大丈夫ですか？
คุณแม่แบบอินบทบาทอะทุกคน ได้แผลเลย
よくぞここまでたどり着いたロイドマン。だがこの私はそう簡単か。
โดนแน่ <laughs> เป็นบอสที่จัดการง่ายสุดนะคะ
だ、助けに来たね、アーニャ姫。え、父親設定。
<laughs> เดี๋ยวนะ เล่นใหญ่มาก
キラキラ。
อื้อหือทุกคนแบบรู้งานสุดๆอะ
何これ。
<laughs>
アーニャこっちに出てからワクワクいっぱい。父のおかげ。
แยกย้ายโอ้โหมาไวไปไวกันมาก
おう、よかったな。
アーニャ、学校も頑張る。
そうか。まあなんだ。とりあえず、入学おめでとう。
อย่า โอเค อะไรกัน ค่าใช้จ่ายเหรอ
黄昏からの請求書です。
อืม
これ桁間違ってない？
いえ、合ってます。
でも。
合ってます。
<laughs> โอ้ยอยากเห็นหน้าแบบ ว่าแล้วว่าจนจบวันนี้ อยากเห็นหน้าหัวหน้าของพระเอกอะ มันไม่ยอมให้เราดูเนาะ อุ้ย อุ้ยเข้าโรงเรียนแล้ว เดี๋ยวนะหน้าตอนจบนี่คือ <laughs> หน้าน้องอันเนี่ยตอนจบนี่คือ ทำไม่ได้อะมันได้แค่น้องอันเนี้ยจริงๆ อี พี นี้ก็เหมือนมาดูความเล่นใหญ่ของของคุณพ่อเรานะคะ ก็คือแค่ สั่งองค์กร นิดเดียวนะทุกคนแบบ อื้อหือ อยากได้เฮลิคอป อยากได้เครื่องบินจัดให้ อยากได้คนมากกว่านี้จัดให้ คือถ้าเอาจริงๆอ่ะมันก็มันก็ตรงตัวนะว่าเพื่อภารกิจเพราะว่า ไม่งั้นน้องจะไม่ไปโรงเรียนไง <laughs> ทุกคนก็ต้องทำให้น้องพึงพอใจนะ น้องจะได้ไปโรงเรียน โอ้โห นี่มันภารกิจระดับโลกชัดๆและด่านสุดท้ายนี่จริงๆแล้วบิ๊กบอสนี่คุณแม่ยอเรานะคะ โหดจริงหุยแสดงว่าถ้าสู้จริงๆพระเอกเราเอาไม่อยู่นะเนี่ยถูกปะท่าทางจะไม่ไหวนะพระเอกเราก็เก่งพอตัวนะแต่แสดงว่า แม่ยอเรานี่เก่งมากกว่านั้นอีกอะอืม หรือแค่พระเอกยังไม่เอาจริงวะ แต่แค่กันกันนี่ก็จะไม่อยู่แล้วนะเมื่อกี้เห็นปะอุ้ยส่วนเรื่องสอบนี่ก็น้องก็ติดแค่ตัวสำรองอันดับหนึ่งเนาะก็โชคดีไปนะแต่เขาบอกแต่ตัว master เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีคนเสียสละอยู่แล้วใช่ไหมทุกปีเขาก็เลยสงสัยจังว่ามันจะมีอะไรขยายลึกกว่านั้นอีกไหมว่าทำไมถึงมีทุกปีอ่ะมันน่าจะมีสาเหตุอะไรหลักๆอ่ะที่แบบว่าทำไมเรื่องอะไรทั้งที่อุตส่าห์ผ่านแล้วอะไรประมาณนี้นะคะอยากรู้จัง ก็อาจจะอธิบายทีหลังก็ได้เนาะ ก็ก็ไปไปลุ้นกัน อี พี หน้าเนาะน้องได้เข้าโรงเรียนแล้วทุกคนเราว่าบันเทิงตัวละครใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเยอะมากเช่นตัวผู้หญิงที่ใส่แว่นปะเออผมยาวใส่แว่นอันนั้นเป็นอาจารย์หรือเปล่าหรือเป็นใครแป๊บๆเดี๋ยวก็ถึงอาทิตย์หน้าแล้วทุกคนอีกไม่นานไม่นานไม่นาน เออ ก็คงต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะไว้เจอกันเป็นเอ่ออาทิตย์หน้านะคะกับเรื่อง Spy Family ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะคะไว้เจอกันใน อี พี ต่อไปนะจ๊ะบ๊ายบาย